สวัสดีค่ะ ช่องแซนด์วิชพารวยจ้า วันนี้แม่จะพาเพื่อนๆมาทานตำแตงใส่ปูน้ำปลาร้าจ้า มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้แม่จะพามาทานตำแตงกันนะจ๊ะ ตำแตงน้ำปลาร้าจ้ะ กล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แม่พยายามทำให้สูงๆให้เพื่อนๆเห็นนะจ๊ะ แล้วก็มีข้าวเปล่าที่แม่เหลือแล้วเก็บเก็บไว้กับหอยจ้อจ้ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ อะไรรวมได้แม่ก็เอามารวมกันกินด้วยกันได้จ้ะ ประหยัดประหยัด ทานกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตำแตงจ้ะ ตำแตงน้ำปลาร้าแซ่บๆกันเลยจ้า มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อื้อหือ แซ่บสะใจจ้ะ แม่มีข้าวเปล่าเหลือ ข้าวผัดเหลือเอามารวมกัน ของที่ซื้อมาเมื่อวานหรือเมื่อเช้าเหลือๆแม่ก็เอามาอุ่นรวมกันเวฟกินจ้ะ กินกันแบบบ้านๆเรียบๆง่ายๆจ้า ไม่ได้มีพิธีตีตองอะไรมากมาย เน้นความสะอาดจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ตำแตงน้ำปลาร้าจ้ะ ตำแตงน้ำปลาร้าเลย ลองตำแตงดูบ้าง เผ็ดแซ่บๆเลยจ้าเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ ทานด้วยกันจ้า เข้าไปดูในช็อตแม่ได้นะคะ แม่ลงช็อตไปแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ตำแตงน้ำปลาร้าแม่ไม่ปอกเปลือกนะจ๊ะ แม่สับเขียวๆเลยจ้ะ ให้มันน่าทาน ตำแตงน้ำปลาร้าแซ่บๆกันเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า อยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆ แต่มันจะหก มาทานด้วยกันเลยจ้า วันนี้มีข้าวผัดข้าวเปล่าที่เหลือแม่เอามาผัดรวมกัน กินกับตำแตงจ้ะ อื้อหือ แซ่บ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยจ้ะเผ็ด แม่เอาข้าวเปล่าแล้วก็ข้าวผัดของลูกที่กินเหลือๆเนี่ยค่ะ แช่ตู้เย็นแล้วก็มาอุ่น อุ่น แล้วร้อนมากิน แล้วก็มีหอยจ้อ แล้วก็มีตำแตงแค่นั้นพอค่ะ มื้อกลางวัน ไม่ต้องมีพิธีตีตองอะไรมากมาย หอยจ้อจ้ะเพื่อนๆ อืม ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ แม่ลงไปใน Shorts แล้วเข้าไปดูได้นะคะ แม่ลง Shorts ด้วยลงคลิปด้วย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า แม่กินแบบอยู่แบบบ้านๆนะจ๊ะ ราคาประหยัด ตำแตงจ้า ตำแตงยั่วๆเลยจ้า ตำแตงจ้า แซ่บๆเลยน้ำปลาร้านัวๆเลยนี่ น้ำปลาร้านัวๆเลย อร่อย ตำแตงนี่น้ำเยอะ อืม เวียนหัว กินของแซ่บๆแล้วมันตาตื่น มาทานด้วยกันนะจ๊ะ เพื่อนๆบอกตำแตงมองไม่เห็นปูนี่ค่ะปู ปูค่ะ ปูเค็ม ตำแตงจากเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ตำแตงยั่วๆเลยจ้า นี่ค่ะปูปู ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากๆเลย ตำแตงน้ำฉ่ำๆ อืม แซ่บ แซ่บ แม่กินกับข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดข้าวสวยข้าวเปล่าที่เหลือเมื่อวานแม่เอามารวมกันใส่กล่อง แล้วก็มีหอยจ้อ แค่นี้พอค่ะ อยู่ได้แล้ว ตำแตงแซ่บๆกันเลยจ้า อืม อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันจ้ะ ตำแตงน้ำปลาร้าฉ่ำๆ เดี๋ยวแม่จะลองซดน้ำดูอยากกินน้ำ อืม อร่อยค่ะ แม่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ มามาแป๊บเดียวแม่มาแป๊บเดียว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า ไปดูในช็อตได้นะคะ